เอาละฮะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Echocalypse กันอีกแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยผมกะจะไม่ทำคลิปนี้ออกมานะครับแต่ว่าหลายๆคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับขอกันมาไว้นะครับว่าพี่ทำยังไงดีนะครับพลังน้อยเนี่ยจะเอา SSR รอบที่ 3 ยังไงดีเนี่ยนะครับไอประดิษฐ์ครั้งแรกเนี่ยนะครับสุ่มรอบที่ 3 เพื่อรับ SSR ฟรี 30 ทีเนี่ยจะทำอย่างไรดีเพราะว่า quest นี้เนี่ยให้ทำการปฏิบัติทางการทางตันเนี่ยอาคารทรุดโทรมขั้นที่ 4 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันต้องใช้พลังเท่าไหร่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูปึ๊บอาคารทรุดโทรมนี่นะครับใช้พลังอยู่ที่ 320,000 นะครับดูเงื่อนไขดีๆนะครับแล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าสายฟรีหรือคนงบน้อยเนี่ยมันยากมากๆในช่วงแรกนะครับที่จะดันพลังให้ถึง 320,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีเดียวเลยคือหาคนช่วยนะครับพอได้ยินแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะบอกนะครับว่าโอ้โหจะไปหาใครไม่มีใครช่วยหรอกผมจะบอกว่าผมก็เล่นคนเดียวเหมือนกันนะครับและเล่นทุกเกมด้วยแล้วผมก็ไม่ชอบเกมที่ต้องตั้งตี้เก็บเวลแบบต้องมีเพื่อนในทีมเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับส่วนมากก็จะเน้นเล่นคนเดียวเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเกมนี้เนี่ยมันดีตรงที่มันมีเทคนิคอยู่ครับเพราะว่าผมเนี่ยจะสอนให้นะครับว่าทำยังไงถึงจะชวนคนเข้ามาได้เนี่ยเราก็แค่กดสร้างทีมนะครับแล้วก็มันจะมีเชิญด่วนกับคลิกเข้าไปตรงเนี้ยที่เป็นรูปบวกนะครับปุ๊บมันจะมีเชิญเพื่อนกับเชิญกิลนะครับในส่วนของตรงนี้นะเทคนิคมันง่ายนิดเดียวครับถ้าเกิดเราเชิญปกติเนี่ยเชิญด่วนนะครับปุ๊บผมลองเชิญดูนะครับ 120,000 190,000 300,000นี่ 300,000 ถือว่าใกล้เคียงนะครับ 150,000 150,000 101,000นะครับเห็นไหม ถ้าเกิดเราชวนแบบปกติเนี่ยส่วนใหญ่นะครับพลังมันจะพอๆกับเราเนี่ยแหละพวกพลังเยอะเนี่ยจะน้อยนะครับหรือคนใจดีเนี่ยจะค่อนข้างน้อยที่เข้ามาช่วยนะครับแต่ของผมเนี่ยใช้วิธีในการเชิญแบบรูปบวกเนี่ยนะครับเราพยายามเพิ่มเพื่อนคนที่พลังเยอะๆเห็นไหมเนี่ยอย่างคนเนี่ยใช้ได้เลยนะ 360,000 นะครับหรืออย่างคนในกิลด์ไหนไหม 400,000 นะครับพวกนี้แหละที่เขาจะคอยช่วยเรานะครับดึงคนในกิลด์มาช่วยความสำคัญของกิลด์นี่แหละนี่เห็นไหมอยู่ๆมีคนพลัง 800,000 นะครับผมกดเลยปุ๊บ กดสู้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยผมมีอัดคลิปไว้แล้วแต่ว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาคลิปนั้นคลิปนั้นเนี่ยผมพลัง 250,000 เองซึ่งไม่ผ่านแน่นอนยังไงก็ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเรียวๆไปเลยละกันเอาคลิปนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวลองดูว่าผมจะผ่านหรือเปล่าแต่แนวโน้มน่าจะผ่านอยู่แล้วเพราะพลังมัน 300,000 301,000 แล้วนะครับ เนี่ยแนะนำเชิญคนในกิลด์นะครับเพราะว่าพวกคนในกิลด์เนี่ยเขาจะชอบช่วยเหลือนะครับและในกิลด์เนี่ยมักจะมีสมาชิกที่โหดๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลักง่ายๆเลยคือหากิลด์ที่ดีๆคน on กันเยอะๆนะครับเขาจะช่วยเราได้เยอะมากๆเพราะคนในกิลด์เนี่ยยังไงเขาก็อยากจะให้กิลด์เขาโหดอยู่แล้วเขาต้องช่วยกันนะครับเนี่ยดูนะ โอ้แต่ผมน่าจะผ่านชิวๆอยู่แล้วถึงไม่ผ่านก็น่าจะไปถึงรอบ3ได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับเนี่ย ไปพร้อมๆกันเลยละกันอันนี้เนี่ยถ้าพูดจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าลงหอไอเหว16ชั้นอีกนะครับเพราะว่าอันนั้นน่ะมันต้องใช้เทคนิคค่อนข้างเยอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้แค่การช่วยเหลือเท่านั้นเองพลังเราไม่ถึงเราก็ดึงคนที่พอที่จะช่วยเราได้แค่นั้นนะครับง่ายมากๆสำหรับ quest นี้นะที่จะทำให้สุ่ม30 ทีได้แบบสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะดูไปเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้ผมว่า มีแววจะผ่านสูงนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมผ่านเองโดยที่ไม่ได้อีกคนนึงช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปอีกคลิปนึงให้ดูละกัน เนี่ยนะครับตัวของเราเนี่ยก็จะสู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าทีมเราจะตายหมดนะถึงจะดึงอีกทีมหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยเข้ามาช่วยสู้นะครับแต่ถ้าเกิดเราชนะหมดเลยเนี่ยอีกคนนึงก็ไม่จำเป็นต้องมาช่วยสู้นะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าทีมผมจะแพ้หรือเปล่านะรอบที่3แล้วนะ turn ที่3 wave ที่3นะครับเป็น wave สุดท้ายแล้วแต่ดูทรงแล้วโอกาสชนะก็น่าจะสูงพอสมควรนะฮะ ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาติดถึงแค่ wave ที่3เนี่ยแหละนะครับผมถึงบอกว่ายังไงก็ต้องมีคนที่พลังเยอะๆเข้ามาช่วยเรานะครับเห็นไหม เดี๋ยวรอดูนะครับผ่านง่ายมากๆสำหรับ quest นี้ ถึงเราจะไม่ผ่านแต่มีคนช่วยเราผ่านนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอดูนะตัวสุดท้ายนะครับ โดนแน่โอ้โหตัวนี้ก็ตีแรงแรง โอเคครับนี่ทีมออกรบนะครับคนนี้ก็จะเป็นคนที่มาช่วยเราพลังมหาศาลเลยนะคนนี้ ชิวๆสบายๆแน่นอนครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยด้วยนะครับคนใจดีเยอะนะครับเกมนี้ผมต้องบอกเลยที่เขาเข้ามาคอยช่วยเหลือเนี่ยดูครับโอ้โหตีแทบไม่สะกิดนะครับพลังเขาเยอะจัดอะดูไปอย่างเดียวเรียบร้อยครับหลับไปแล้ว2นี่คนนี้เขาก็ทีมคล้ายๆผมเลยนะ นี่ครับรอดู ไปเยี่ยงโอ้ยทีนึงล้มครับผมเนี่ยขาดแค่ออเดย์ตัวเดียวเลยอยากได้มากออเดย์เนี่ย จะเอามาใส่แทนยูเลียเลยนะผมบอกตรงเรียบร้อยครับเนี่ยก็ชนะง่ายๆเลยนะครับแค่นี้ quest ก็ผ่านแล้วอ่ะมาครับเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันนะครับซึ่งไอ้พวกตัวละครพวกนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนที่ผมอยากได้เป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับตัวผมตัวไหนก็ได้นะครับในรอบนี้ขอแค่ให้มันลิงเยอะๆก็พอนะครับหรือไม่ก็ถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นพวกเนี่ยวาดเจดนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมีตัวที่สามารถตีแถวหลังได้นะครับแล้วก็มีพวกติดสถานะมัมมี่นะครับเนี่ยทำกายภาพนะครับใส่เป้าหมายแถวหลังมีโอกาสเป็นมัมมี่แล้วก็จะมีในส่วนของ ติดสถานะใบได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีแต่ว่าตัวลิงก์เนี่ยห่างไกลจากตัวละครที่ผมมีมากๆนะตอนนี้นะครับอย่างอีกตัวนึงเนี่ยก็เป็นในส่วนของเนี่ยทเวเลสนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะสำหรับผมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันช่วยในเรื่องของพวกลดเกาะลดรายได้นะครับแถม damage ก็แรงด้วยแต่ว่าเช่นเคยครับดูตัวลิงก์โอ้แต่พูดถึงตัวลิงก์ก็ครบเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้น่าสนใจนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่ามันไม่ค่อยมีตัวอะไรที่ผมอยากได้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกตัวที่ลิงก์ค่อนข้างยากสำหรับตัวผมและ หลักๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ อยากได้พวกตัวซ้ำมากกว่านะครับอย่างเช่นพวกดีน่าหรือเฟนลีหรืออะไรพวกนี้นะครับที่เอามาใช้ในการอัพพลังเยอะๆได้นะครับก็อยากได้เป็นพวกนั้นมากกว่าพูดเยอะและทำการสุ่มเลยครับ10ทีแรกมาเลยครับอานาตาปาชาเยอาปาติเทเทดาอาปาชาเฮ้ยมาแล้วครับตัวแรกตัวอะไรเอ่ยเปียงยูเรียตามคำขอ <laughs> โอเคได้อัพดาว1ตัวแล้วนะครับสำหรับยูเรียเฮ้ยอย่าบอกโอ้ยตกใจนึกว่าออก2ตัว <laughs> โอ้10ทีแรกก็ถือว่าโอเคตามเป้าแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหวือหวาอะไรนะครับไปดีที่20เลยครับผม มาฮะตึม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 มาครับจังหวะนี้ตัวอะไรครับออกตัวอะไรโอ้ซาว่าแต่ใจจริงเนี่ยผมก็อยากจะได้พวกตัวละครที่ไม่ซ้ำก่อนนะครับเพราะถ้าใครตามผมมาหลายเกมเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมไม่เน้นโหดแต่เน้นตัวครบนะ <laughs> ผมนี่แทบจะเล่นเอาให้ครบทุกตัวทุกคอลเลกชันนะโอ้โหแล้วดูตัวนี้มันออก SR ด้วยนะครับหรือว่าตัวม่วงเนี่ยถึง2ตัวเลยนะครับไอตู้2นี่น่าสนใจนะอ่ะไปตู้3ครับเผื่อมีตัวที่ดีกว่าและ SR ออกเยอะกว่าหรืออาจจะ SSR ออก2ตัวติดนะครับมาดูกันตัวอะไรครับเปี้ยงไนติงเกลโอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่อง โอเค โอ้โห SR ออก2ตัว SR ออก1ตัวนะครับแล้วก็ได้ไนติงเกลเดี๋ยวขอดูหน่อยดีว่าระหว่างไนติงเกลกับซาว่าเนี่ยตัวไหน ลิงก์โอเคกว่ากันโอ้โหไนติงเกลแทบไม่มีเลยนะครับส่วนตัวซาว่านี่ยิ่งหนักนะครับไม่เหลือเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปดูตัวละครของผมสักนิดนึงอ่ะหลังจากที่ผมไปดูตัวละครมาแล้วนะครับซาว่าเนี่ยไม่มีตัวไหนเชื่อมสัมพันธ์กับตัวละครที่ผมมีเลยนะจะมีก็มีไนติงเกลตัวเดียวนะครับกับวีวีนะเพราะฉะนั้นนะ เลือกไนติงเกลละกันอย่างน้อยเป็นตัวที่ละครที่ผมยังไม่มีแล้วก็สามารถทำประโยชน์เชื่อมตัวละครให้ได้อีกด้วยนะแต่ใจจริงอยากเลือก ยูเลียมาเสริมทัพเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรอ่ะกดเลือกเลยครับเรียบร้อยเลือกมา1ตัวพร้อมได้ SR มา1ตัวนะครับไป อันนี้คือหมดแล้วนะครับไม่มีให้สุ่มแล้วนะจะสุ่มได้ทั้งหมด3รอบนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ